ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเชียวเออเมื่อเจอกันเราทักกันเพื่อสมานไมตรียิ้มให้กันทีไรสุขหัวใจเปรมปรีได้พูดจาพาที่สวัสดีเพื่อนเอ่ย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์บายครูป้อม เด็กๆคะในสัปดาห์นี้นะคะเรายังเรียนกันในหน่วยของอาชีพในชุมชนนะคะวันนี้ครูป้อมก็จะมีงานมาแนะนำให้เด็กๆค่ะเด็กๆหยิบใบงานชุดนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ หยิบขึ้นมาได้เลยนะคะเด็กๆค่ะใบงานชุดนี้นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำครูป้อมจะสอนเด็กๆอ่านก่อนนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆลองดูค่ะในใบงานนี้นะคะจะมีอยู่ ทั้งหมด ห้าใบค่ะเด็กๆค่ะจะมีอยู่ทั้งหมดห้าใบนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเราจะมาอ่านกันก่อนนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆจะได้รู้นะคะว่าคำนี้อ่านว่าอะไรเด็กๆลองดูภาพค่ะ ภาพผู้หญิงคนนี้คือใครคะเด็กๆคะ คือใครเอ่ยคือนางพยาบาลนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาสะกดกันก่อนนะคะเด็กๆคะพอ ยอ อา พยา บอ อา ลอ บาน พยาบาล พยาบาลนะคะพยาบาลให้เด็กๆนะคะเขียนตามรอยประ ทุกตัวเลยเวลาเขียนตามรอยประเราจะเริ่มจากการม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จปุ๊บเด็กๆก็ระบายสีพยาบาลพยาบาลใส่ชุดสีอะไรนะ ใส่ชุดสีขาวนะคะให้เด็กๆใช้แทน ด้วยสีเนื้อนะคะเอาสีเนื้อเป็นสีขาวแทนนะคะเด็กๆอย่าปล่อยโล่งให้มันสีขาวเหมือนกระดาษแบบนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆต้องระบายสีด้วยนะคะเด็กๆลองค้นคว้าดูว่าเอ๊ะพยาบาลใส่ชุดสีอะไรและระบายให้เหมือนเลยนะคะต่อไปนะคะเด็กๆค่ะภาพต่อไป นี่เลยค่ะอาชีพอาชีพของครูป้อมเลยก็คือครูนะคะเดี๋ยวลองมาสะกดกันก่อนนะคะ คอ ย รอ อู ครู คอ รอ อู ครู นะคะ เด็กๆคะเด็กๆก็ทำเหมือนกับพยาบาลนะคะ ก็คือเขียนตามรอยประให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาระบายสีภาพครูคนนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพต่อไป อ้าว คนนี้ใครคะ รักษาผู้ป่วยใครเอ่ย หมอ นี่เองนะคะ หมอ อ่ะ สะกดตามครูป้อมก่อนนะคะ หอ มอ อ หมอ หอ มอ อ หมอ นะคะ เขียนตามรอยปะแล้วก็ระบายสีให้สวยเลยนะคะ ชุดคุณหมอสีอะไรคะ สีคล้ายๆกับพยาบาลเลยก็คือสีขาวค่ะ เก่งมากค่ะ นะคะ ต่อไป อ่า คนนี้ คนนี้ปราบปรามผู้ร้ายคือใครคะ คือใคร คือตำรวจนี่เองนะคะ ปราบปรามผู้ร้าย ตอ อำ ตำ รอ อัว จอ รวด ตำรวจ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตำรวจ นะคะ เขียนตามรอยประ ให้เสร็จแล้วก็ระบายสีตำรวจ ตำรวจใส่ชุดสีอะไรคะ สีน้ำตาล หรือเรียกว่าสีกากีนะคะ สีเหมือนชุดครูป้อมที่ครูป้อมใส่ทำงานนี่เองวันจันทร์นะคะ สีกากี ใบงานสุดท้าย อ้าว ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย มีค่ะ มีจินตนาการของเด็กๆ ก็คือใบนี้นะคะ จะให้เด็กๆวาดภาพอาชีพในฝันของฉัน ตัวนักเรียนอยากทำอาชีพอะไร ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณครูพยาบาลชาวนาชาวสวนนะคะ หรือว่าจะเป็นวิศวกร หรือจะเป็นแม่ค้า พ่อค้าก็ได้นะคะ อาชีพทุกอาชีพล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆใฝ่ฝันอยากจะมีอาชีพอะไรให้เด็กๆวาดลงไปในกระดาษนี้นะคะ มีช่องใหญ่มากเลยให้เด็กๆวาดใหญ่ๆหน่อยนะคะ เด็กๆค่ะ อ้าว งานที่ครูป้อมจะมาแนะนำมีทั้งหมดห้า ห้างานนะคะ พยาบาล ครู หมอ ตำรวจ แล้วก็วาดภาพนะคะ อาชีพในฝันของตนเองนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เด็กๆค่ะ ประเมินงานหน้ายิ้ม ทำงานให้สวยงามที่สำคัญคือเด็กๆจะต้องทำเองนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนของตัวเองเองนะคะ นี่คือการบ้านของนักเรียนเองนะ ไม่ใช่การบ้านของคุณแม่นะคะ การบ้านของนักเรียนเอง เขียนให้สวยเลยเข้าใจไหมคะ Are you ready? Yes. อ่ะพูดตามครูป้อม ครูป้อมจะพูดว่า Are you ready? คุณเข้าใจไหม นักเรียนก็บอกว่า yes yes แปลว่า ใช่ ฉันเข้าใจ โอเค You know okay? Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. โอเค very good นะคะ วันนี้ครูป้อมก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ทำงานให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมส่งภาพผลงานของตัวเองมาให้ครูป้อมด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ